สวัสดีครับรีวิว JRD นะครับคันนี้ยี่ห้อ JRD นะครับแต่งเป็น Zoomer-x นะครับ แต่งเลี่ยมๆเลยนะครับคันนี้ไล่น็อตเลดน็อตทองทั้งคันนะครับ รถมีเล่มนะครับ มีเล่มอย่างเดียวนะครับ นี่ดูของแต่ง งานสร้างขึ้นมาสวยๆนะครับเนียนๆนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับรถเครื่องเงียบดีนะครับ ไฟเลี้ยวติดครบนะครับ สวยๆนะครับคันนี้ เลี่ยมนะครับ งานสร้างทั้งคันนะครับ ดูรถได้ที่บางบัวทองนะครับติดต่อ 0851094650 ขอบคุณครับ